อาจารย์ครับผมถามนิดนึงเข้มมุกดาเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอครับผมขอถามออบิ๊กเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับ
เข้ม มุกดาเป็นไปได้ ผมเชียร์จากใจต้องเริ่มก่อนนะผมใช้ใจครับอาจารย์บอล
ครับผม
ผมใช้ใจ เพราะผมเชียร์จากใจเพราะคู่นี้น่ารักเป็นไปได้หรือไม่ก็ยอมรับได้ต้องแยกประเด็นนี้นะผมเชียร์มัน
ครับ
ผมว่ามันยังมีความเป็นไปได้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
แต่ ผมใช้ใจไงเพราะงั้นเนี่ยผมไม่ได้ เรียกร้องใช้ใจที่ไม่คาดหวังนะดังนั้นประเด็นนี้ก็ปัดตกไปเราเชียร์แล้วยังมีขอเพียงมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่งผมก็ยังเชียร์
อืม
ผมมีแต่พลังบวกไม่เคยกล่าวร้ายใครแม้แต่ไต้ฝุ่น
อืม ครับ
ที่แฟนคลับไปเม้นแต่ผมก็ขอร้องว่าไม่อยากให้ไปเม้นนะเดี๋ยวจะโดนเขาฟ้องด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ผมก็ห้ามอะไรไม่ได้ไงนะแต่ผมก็เป็นห่วงนะผมมีแต่พลังบวกไม่เคยกล่าวร้ายไต้ฝุ่นเลยนะถ้าคุณลองไปดู
ครับ
บางคนบอกให้เกรงใจแฟนตัวจริงมุกดา
ครับผม
ก็คือก็คือเขาคาดหมายว่าไต้ฝุ่นแต่ผมบอกว่าผมรอให้เปิดตัว ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ผมเลิกเชียร์หรือมีหรือไม่จำเป็นต้องเปิดตัวแต่มีสัญญาที่มันชัดเจนกว่านี้ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมก็เลยว่าเข้มยังมีสิทธิ์ แล้วก็หลายคนบอกว่าอย่าเชียร์เลยอย่าให้เข้มจีบต่อยกลัวเข้มเสียใจ ผมบอกแล้วว่า Gen Z เนี่ยนะเขาเป็น Gen แบบสตาร์ทอัพอะพร้อมจะล้มเหลวพร้อมจะเริ่มใหม่พร้อมจะแบบทุกอย่างอะฮะอาจารย์เราไม่ต้องไปกลัวเข้มเขาเสียใจแล้วผมก็เชื่อว่าเข้มเขาแข็งแกร่งและเลือกทางที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
จะเลือกทางใดผมก็ happy จีบมุกดาต่อรอคอสามปีผมก็ happy จะไม่จีบไปจีบคนอื่นการ์ตูนหรืออื่นๆหรือลิงลิงหรือใครผมก็ happy นะประเด็นคือแฟนคลับเข้มฐิสาอย่าเพิ่งน้อยใจนะเดี๋ยวผมพูดแล้วจะมาดราม่าอีกนั่นนะหรือจะไปจีบฐิสาก็โอเคนะแต่ผมพยายามหลีกเลี่ยงไปชั่วคราวก่อนนะเดี๋ยวแฟนคลับเข้มมุกดาจะไม่พอใจนะผม
ครับ
happy หมดแต่เหมือนกับที่ผมแนะนำหรือไม่ ผมก็ยังรักเข้มครับอาจารย์
ครับผม
นะ สุดท้ายครับสุดท้าย
ครับผม
นะ keyword เลยนะฟังมาต้องนานเนี่ยแฟนคลับเนี่ยไม่กดข้ามโฆษณาฟังจนผมสุดท้ายจะได้เจอทีเด็ด อ่ะผมถามอาจารย์ก่อนว่า
ครับ
ทีเด็ด ผมกำลังจะบอกว่าทำไมผมถึงเชียร์นี่แหละฮะ เพราะผมเชียร์โดยใช้ใจแต่คำว่าใจมันมีเหตุผลอธิบายเพราะอันนี้ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าเข็มมุมยังเป็นไปได้ใจอิสตรีนั้น
อืม
ยากแท้อย่างถึง
ครับ
แน่นอนบางผู้ชายบางคนก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยแม่งเขาดูไม่ตอบสนองแต่จริงเขาแอบชอบเราทำอะไรก็ดูว่าแอบชอบ
ครับ
อ่าหลายครั้งอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้น แต่หลายครั้งฮะมันก็ไม่ใช่ นะผมเชื่อว่าคู่เนี้ยเวลาเคมีมันมาแล้วมันดีเกินกว่าที่จะ
ครับผม
ที่จะแบบเป็นแค่เรื่องงานนะอาจารย์บอลต้องโยงนะมันดีเกินกว่าที่จะเป็นแค่เรื่องงานมันไม่ควรจะจิ้นขนาดนี้มันไม่ ควรจะลงตัวขนาดนี้แล้วแม้แต่แบบคือผมรู้สึกว่า เอาง่ายๆนะ ตอนเนี้ยต่อให้เข้มมาเจอกับมุกดาเนี่ยนะผมกลับมองว่าคนที่แบบเก่งๆไม่กล้าที่จะนะคือเข้มไม่ใช่มุกดามุกดาก็พร้อมที่จะอาจจะลดลงระดับหนึ่งเพราะอะไรหลายๆอย่างแต่ผมว่ายังไงมุกดาเขาปล่อยธรรมชาติเขาก็ ถ้าเจอกันเมื่อไหร่ผมว่าเคมีกับเข้มก็ยังดีอยู่ เอออาจจะไม่เท่าเดิมแต่มันนั่นอ่ะคือสรุปก็คือว่าผมก็เชื่อว่ามีใจลึกๆนะแล้วใจผู้หญิงอะยากแท้อย่างถึงนะเออโดยเฉพาะมุกดานะอภรผมฟังแล้วผมเหนื่อยแทนเข้มนะแต่ผมผมมองว่าเข้มแข็งแกร่งและพร้อมจะแบกรับภารกิจนี้มุกดาก็บอกว่าเวลาเขาคุยกับใครเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาชอบอะไรเลยคุณคือคือทุกอย่างคุณต้องรู้เองหมดนะ
ครับ
โอ้เหนื่อยปะล่ะ เออ
เหนื่อยดิ
แล้วเขา เออแล้วเขาคุยกับใครเขาคุยนาน เออ นั่นแหละคือไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะ มุกดาเคยพูดเองแล้วแฟนคลับก็มาเม้นหลายคนว่ามุกดาจีบยากแต่
อืม
จะมีใครที่จะมาแบกรับภารกิจโลกกู้โลกอันนี้ นั่นคือเข้มหัสวีร์ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับอาจารย์บอล
<laughs> อืม
นั่นแหละครับอ
อืมอืม
นะครับผมก็ฝากทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับไม่ต้องรอให้ออกพูดผมทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ